นี่ครับรถไถก็ใช้ L สี่เจ็ดศูนย์แปด ครับ โอ้ สบายสบายครับสองคัน อันนี้ทีมงานปานกครับ เฮ้ยผานจะหมดแล้วด้วยนี่ <laughs> อ่ะ อันนี้ก็รถของ ทีมงานสอทอเลยครับ สอทอจะมีรถอยู่สองคันครับ รถแกเองเลยนะ อีกคันเอ่อเอเสีย เอ้ยดันกลับไปกลับมาเหรอ โอ้ยดินแบบนี้สบายๆครับ ดำไปเลย เนี่ยงานเหมาเอ่อไม่ต้อง เขาเรียกว่าเจ้าของไม่ต้องมาสนใจนะ มาดูตอนจบอย่างเดียวครับก็คือได้ระดับไหมแค่นั้นแหละ ก็คือตกลงกันที่ระดับตรงไหน เจ้าของเขาไม่ต้องสนใจ ถ้างานเที่ยวเจ้าของก็ สนใจอยู่ <laughs> มาแจกตัวครับ ถ้างานเหมานี่ไม่ต้องเลยแล้วแต่คุณจะทำ พอเสร็จปุ๊บเรียกมาเช็คระดับครับมาดูว่า มันได้ตามระดับที่เขาว่าไหม ถ้าได้ก็ จ่ายเงินครับ ถ้าไม่ได้ก็ต้องเสริม ปีเตอร์สายดันโอ้ เนี่ย L L สี่สิบเจ็ด เนี่ย หางมันจะเปราะมากเลยนะ ยอด มามาจากนู่นแหละ <laughs> โอ้หกผานใช้ผานอะไรวะเนี่ย จี เอ็ม ที ไม่ใช่ของคูโบต้า ไอ้นี่ลูกผสมด้วยนี่ แต่คูโบต้าเนี่ยเรื่อง เครื่องอะทนมาก ทนทายาท แต่อันนี้เขาจับ หลายมือ มันก็เลยดูโทรมๆหน่อยครับ ปกติรถ L สี่สิบเจ็ด เนี่ยอันนี้เขาติดผิดนะเนี่ย L แปดเจ็ดศูนย์ สี่ เอส พี เนี่ยไม่ใช่ เอามาจากไหนไม่รู้ เออ มันดัดแปลงนี่เนี่ย ดูตรงนี้ก็โบแล้วครับโบเรียบร้อย
ครับ
ท่อก็
ไปแล้วครับ
ไปแล้ว
เออ
เออเขาจะเจาะตรงเนี้ยเพื่ออะไรเนี่ย สี่สิบเจ็ดอะ ซีลมันแตกบอก
ไม่รู้ตัวเลย
ซีลมันจะรั่วบ่อยถ้า แอล ห้าสิบ เขาจะเจาะมาให้แล้วนะอันนี้ แอล สี่สิบเจ็ด ต้องต้องเปลงเอาครับ ต้องระบายเป็นที่ระบายครับ
แต่ระบายยังเอาไม่อยู่เลย
อ๋อระบายยังเอาไม่อยู่ป่ะ
ไปแล้ว
ไอ้ทางนี้ก็ไปแล้วครับ โอ้
แต่ยังแรงครับ
เอา
แต่แรงยังดี
แต่แรงยังดีป่ะ แรงยังดีครับแรงแบบ แทบจะไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะ <laughs> เอาพูดเล่น เอามาแล้วครับไอ้นายยักษ์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ห้ามแกล้งกันเด็ดขาดครับเพราะว่าเครื่องจักรนี่อันตรายมากครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะจมไหม
มีจม
ไม่มีจมใช่ไหม โอ้ดูดินไหม ดินแบบเนี้ยถมแป๊บเดียวละเต็มอ่ะ เนี่ยปากบ่อสมัยก่อนวิ่งอย่างเงี้ยห้าสิบบาทนะ เที่ยวละอุ้ยดังอะไรวะ เฟืองท้ายวะ
โอ้ เป็นครับ
เนี่ยงานเหมาก็ต้องใส่ประมาณนี้ครับ
ผมรู้ว่า
ไม่อย่างนั้นขาดทุน ต้องอัดอัดหน่อยครับ เหมือนลูกรังบ่อันนี้ขุดสระเก่าบ่
ก็นี่ก็คือโอนแท้
บ่
ตะรถมังเฮียสา
อ๋ออันนี้ขุดบ่อเก่าบ่
ตัวไหม
ใหม่เลยบ่
ไม่เลย
โอ้ อ๋อดินไปขายเนาะ
เดินโตยโกเก่านั่นแหละ
บ่ต่อจากบ่อเก่า ลึกประมาณ
เลือกเอาเหไปบานตาม
ถ้าถ้าหนึ่งไร่เนี่ยถมเนี่ยลึกประมาณ
ตอนนั้น
สามเมตร
จ้าแล้วนะ มึงตำรวจไก่เชิญจริงคุณ ตรา
นี่ครับวิ่งอยู่สองคันครับ เขาบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียง <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องเยอะ เนี่ยถ้ารถตัวเองเยอะๆไม่ต้องใส่ให้เยอะก็ได้คือว่า อ่า รถจะไม่โทรม งานเหมาใส่พอดีพอดีครับถ้าเป็น ชิ้นงานของตัวเองหมดเลยอ่ะ <laughs> มันจะไม่ มันจะไม่หนักรถมันจะไม่รถจะไม่ช้ำ อันนี้เอียงๆนั่นเนี่ย อ่ะน้ำมันไฮดรอลิกหมด ไปเอามาเติมหน่อยมีอยู่ดิ ฮะ เออไปเอามาวะ ไปเอามา นั่นน่ะอยู่ตรงนั้นแหละ เออ เออลูกพี่เดี๋ยวเดี๋ยว เออเดี๋ยว เอ้ยมีไฮดรอลิกเดไปเอาไปเติมอ่ะ อยู่หลังรถอ่ะ เออถอยไปเลยเติมเลยมัน ทรมานดิ
ว่าจะให้ตนกโทรไปขอ
อีกโทรไปขอ อืมเนี่ยหลังรถเนี่ยเอาไหม เดี๋ยวเราบริจาคนะโอ้ไม่ใช่บริจาค <laughs> เรา เราเห็นแล้วมันรู้สึกว่า มันทรมานมันลำบากครับ มาเติมเลย ถอยไปถอยไป อยู่ข้างหน้าสุดเด้อ เออพอ พอไปอีกอีก ถอยไปอีก สายไฟครับ อ่าพอ นั่นแหละพอ ยกดำเลยเดี๋ยวเราจะดูวิธีการใส่ไฮดรอลิกนะว่าใส่ขนาดไหน เดี๋ยว เดี๋ยวเรา มันมันมีเหลืออยู่ แต่เป็นของปตทครับ อยู่หน้าสุดเลยอ่ะถังใหม่ๆเออนั่นแหละ ของเก่านะ เสมีมาไปหมดแล้ว <laughs> อ่ะ นี่ครับเติมเลยแล้วมาก็มีประโยชน์นะไม่ใช่มารบกวนครับ เฮ้ยดับเครื่องก่อน มันไม่พุ่งบ่ ไม่มีอะไรเปิดบ่ โอ้ยเปิดมือแบบนี้เลยนะ
ตลอดเลยครับที่หนึ่งเติมที่หนึ่ง
<laughs> อย่าเติมให้มันเต็มเนอะ เนี่ยครับหกล้อเขาจะเติมตรงนี้แหละ เติมอยู่ประมาณนี่นะ ครึ่งหนึ่งครับ เพราะว่าถ้าเติมเต็มเนี่ยสายมันจะแตกอันนี้หน้าดำดำน่าจะลง ใหม่เลยใหม่เอี่ยมเลยเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวจะเก็บกับตะนก เฮ้ยพอเดี๋ยวมันมันระเบิด อ่าเดี๋ยวแย่ดูครับ เอาวัดดูดิ ครึ่งหนึ่งอ่ะโอ้ยมันเป็นน้ำนมหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยเติมอีกได้อีกนิดนึง ได้อีกนิดนึง มันเป็นน้ำนมหมดแล้วหมดสภาพแล้วครับไอตัว พอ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 อ่าไม่ต้องวัดละ นี่จะได้ไม่ทรมานครับเดี๋ยว เที่ยวต่อไปจะยกแบบเฟี้ยวเลยนะ เก็บที่เดิมเก็บที่เดิม เดี๋ยวสายไฟ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูรอบหลังมานะ มันจะยกแบบไม่กระตุกครับ โอ้ วิ่งกันสองคันครับ อันนี้ไฮดรอลิกไม่ขาดนะมันจะยกแบบนี้แหละปกติแบบนี้แหละ เดี๋ยวดูคันที่เราให้เติมไฮดรอลิกนะ ว่ามันจะปกติแบบนี้ไหม นี่ครับมาแล้วครับเดี๋ยว เดี๋ยวดูตอนยก สองหนึ่งศูนย์ครับ เดี๋ยวนี้รถโซนนี้เล่นแต่ เครื่องแบบใหญ่ๆ เอาดำตรงนั้นแหละดำไป เดี๋ยวดูตอนยกนะ มันจะ smooth ครับ <laughs> มันจะไม่ ไม่ขัดขัด มันรั่วครับซีล ซีลกระบอกบนรั่ว ถ้าไปทำก็ไม่กี่บาทหรอกไม่ต้องเติม เยอะถ้ากระบอกเป็นรอยก็ไม่อยู่ครับ อ่าเห็นไหม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ